กว่าจะได้โทรศัพท์ไอโฟนดูหนังที่เซ็น เดินเล่นกันที่เซ็นทรัลเวิลด์ไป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  หรือว่าความรักยิ่งใหญ่กว่าเงินในกระเป๋าไม่เคยคิดเลยว่าดอกเบี้ยมาในธนาคารเท่าไรมีเท่าไรใส่ให้หมดเลยนะ เงินไม่มีสักบาทจะแต่งกันไหมกับรักที่ใจ เกินไปอากาศคน สามชาเอว
สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ G-Folk Sport on Tour นะ ตอนนี้ผมอยู่ที่ สนามเฉลิมพระเกียรติเทศบาลตำบลแม่ใจครับ หรือหลายๆ คนในอำเภอแม่ใจรู้จักกันว่าสนามหน้าอำเภอเก่านะฮะ วันนี้ครับทีมหนองเลงซ้ายของเฮากับทีมสันต้นม่วง STM Academy ครับ จับมือกันนะครับ รวมกันเป็นแม่ใจออสตาร์
ท่านผู้ชมท่านผู้มีเกียรติที่เคารพรักทุกท่านครับ
มาต้อนรับการมาเยือนของทีมสองลมซ็อกเกอร์สคูลครับ
อีกสักครู่หนึ่งท่านจะได้ ชมเกมการแข่งขันฟุตบอลเด็กนะครับ อายุไม่เกิน 12 ปี
นี่ครับโค้ชบอมครับเป็นไงครับตะกี้โอ้โห
ชุดสีน้ำเงินจากทางด้านของ
มงสุดยอดเลย
ทีมออสตาแม่ใจU12 ปี
เยี่ยมมากครับ
จะใส่เสื้อสีน้ำเงินครับ
เนี่ยโค้ชบอมนะครับโค้ชของสองลมซ็อกเกอร์สคูลนะ
และทางด้านของทีมงานของสองลมซ็อกเกอร์สคูล
และฟุตบอลรายการนี้นะเป็นรายการ
เสื้อดำแถบสีแดงนั้นสองลมซ็อกเกอร์สคูล
รณชัยโอเพ่นคัพเนี่ย
โอ้นี่ ปัญหามีไว้แก้ครับ ก่อนลงสนามนี่เราจะทำการถ่ายรูป
เป็นรุ่นประชาชนทั่วไปนะฮะ
ร่วมกันนะครับ โดยทางด้านของโฟโต้
และวันนี้ครับ
นิรุตโฟโต้เก็บทุกภาพทุกช็อตนะครับ
หนองเลงซ้ายกับอันสันต้นม่วงนะฮะ
มาดูฟุตบอลคู่นี้เดี๋ยวถ้าเสร็จจากฟุตบอลเด็กจะเป็นคู่ของโรงสีแม่ใจกับเคทีช็อกเกอร์รอบรองชนะเลิศคู่แรกนะครับ
รวมกันเป็นออสตาแม่ใจนี่ได้ เป็น กู้พิเศษ ขั้นรายการนะฮะ ก่อนที่จะมีการ
เกมนี้
แข่งรอบตัดเชือกของรณชัยโอเพ่น
เรายังเหลือฟุตบอลอีก3คู่ อีก3คู่ที่ท่านต้องดู นะครับใจสั่งมาลุย
นี่ครับเด็กๆรุ่น 12 ปีครับกำลังเตรียมตัวลงสนามแล้ว
ใจสั่งมา
วันนี้เรามาติดตามผลงานของละออนแม่ใจเขาครับ ออสตาแม่ใจนะฮะ
วันนี้ทางด้านของ
สีน้ำเงินนะฮะเจอสองลม
ทีมงานจากทางด้านอสตาโคชัยจีฟกอภิชัยใจวงศ์ครับบันทึกภาพทุกช็อตทุกมุม ดูครับยูทูบเบอร์ ทีมแม่ใจออสตาU12 ปีเก็บภาพบรรยากาศรณชัยโอเพ่นคัพซีซั่น 4 สนามเฉลิมพระเกียรติตำบลแม่ใจเทศบาลตำบลแม่ใจอำเภอแม่ใจจังหวัดพะเยา เอาเลยครับจังหวะนี้ก็ต้องลุ้นต้องดู เจ้าทองทิพย์คู่ทินแหล่งทำกินหนองเลงทรายมากมายสวนลิ้นจี รสดีมะพร้าวเผาครับ
นี่ครับพี่ตุล
บรรยากาศ สดๆที่นี่
กับ
นำเฉลิมพระเกียรติได้รับเกียรติจากท่าน
นายก นี่ครับตองนะฮะ
สุรชิตดุจันทร์นาวาอากาศเอกสุรชิตดุจันทร์นายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลแม่ใจ
มาให้กำลังใจละออนตัวครับวันนี้ เป็นแมตช์พิเศษครับกูขั้นเวลาก่อนที่จะ เข้ารอบตัดเชือกของฟุตบอลรณชัยโอเพ่นคัพนะณสนามเฉลิมพระเกียรติ เทศบาลตำบลแม่ใจ
ลุยมาเลยครับก็ถือว่าพาเพลินพาทั่ว วันนี้ขอบคุณทุกท่านครับขอบคุณทุกกำลังใจมากันล้นหลามตรงนี้ เริ่มด้วยใจไปด้วยกันแล้วครับ เดี๋ยวดูฟุตบอลเด็กครับรุ่น12 ปี วันนี้บันทึกภาพโดยอภิชัยใจบงนะครับบรรยายโดยผมเสวตขี้วงนะครับ จะไม่นั่งครับวันนี้ครับจะไม่นั่งครับฟุตบอลคู่นี้ผมจะไม่นั่งแล้วครับตอนนี้ นะครับบอลเด็กแล้วครับ
อาจารย์สเวตนะภาคสุดยอดนะ แมตช์ที่ผ่านมาเราไปเจอกันที่หนองเลงทรายในฟุตบอลลีกเยาวชนหลากยา ก็ได้อาจารย์นี่นะครับโอ้โหภาคสุดยอดม่วนขนาดครับผม อันนี้ผู้จัดครับอุดรนะอันนี้พี่อุดร พี่หรือน้องมาแน่ใจเหมือนกันนะฮะน่าจะเป็นรุ่นน้องผมนะครับ รณชัยนะฮะ โอเพ่นครับผู้จัดรายการนี่นะ ต้องขอขอบคุณ ทางผู้จัดนะฮะที่ ให้เกียรติกับ ทีมหนองเลงซ้ายครับมันสันต้นม่วงนะฮะมาร่วม กิจกรรมตัวนะฮะให้ละออนได้เปิดโอกาส และก็ที่คาดได้ครับนี่ครับผู้ปกครองเขานะฮะรอเชียร์รอชมกันอยู่นะฮะ ตอนนี้เขากำลังสะสมผู้ปกครองนะเดี๋ยวนะ <laughs> เดี๋ยวเขาจะรวมทีมผู้ปกครองหญิงมาแข่งกับเปิ้นพ่องนะ วันนั้นสันต้นม่วงกับอันสองลมมันเล่นม่วนเนาะ <laughs> เอาละครับมาดูครับ
ครับ วันนี้ ทุกท่านนะครับด้วย การฟุตบอล คู่พิเศษU12 ปี ระหว่างออสตาแม่ใจเสื้อสีฟ้าน้ำเงินพบกับสองลมช็อกเกอร์สคูลเสื้อสีแดงดำสีปรบมือต้อนรับนักฟุตบอลทั้งสองทีมU12 ปี สีปรบมือให้กำลังใจครับรณชัยโอเพ่นกับU12 ปี ฟุตบอล9 คนนะครับ สีน้ำเงินหรือว่าสีฟ้านั้นทางด้านของ ทีมออสตาจากแม่ใจครับ บอล9 คนท่านผู้ชมท่านผู้เกียรติครับเดี๋ยวเราจะถ่ายรูปร่วมกันนะครับ วันนี้ผู้เล่นของแม่ใจวันนี้ประกอบไปด้วยผู้เล่นนักเตะหญิงนั้นทางด้านของหมายเลข14แต้มสี ประตูนี่ทางด้านของนีโอ โอ้โหดูครับวันนี้ ที่พัดพงเหมยน้อยนั่นภูผาครับ เอาละครับท่านผู้ชมครับทางด้านของ ปรบมือให้กำลังใจน้องๆหน่อยนะครับ ถ่ายรูปร่วมกันเลยครับเดี๋ยวจับไม้จับมือแล้วถ่ายรูปร่วมกัน เป็นรัชชานนท์เป็นกองหน้าของออสตานะครับ45โอ้ว่ากันว่าครับ มีนรัชชานนท์ เดี๋ยวดูนะครับขาวลานนะครับ วันนี้เกมนี้ท่านผู้ชมอย่าไปไหนนะครับ เรากำลังบันทึกภาพสดๆนะครับไลฟ์สดแล้วก็บันทึกภาพใน YouTube นะครับของครูชัยจีพกอภิชัยใจวงศ์อยู่ขณะนี้และถ่ายทำรายการของการไลฟ์สดนะครับผู้บอลคู่พิเศษ ทักทายผู้ชมที่อยู่ทางบ้านนะครับให้กำลังใจน้องๆนะครับ กดไลค์กดแชร์เข้ามาดู
อ้าวแล้วไม่ถ่ายรูปกับเขาเหรอ
วันนี้ฟุตบอลเด็กครับ
ไปถ่ายรูปก่อน
เด็กดี วันนี้ต้องดูครับหมายเลข2ของแม่ใจนันโตโต้ เดี๋ยวดูครับเกมนี้ เอาเลยครับหมายเลข2เขาบอกว่า จัดจ้านเหลือเกิน โตโต้ครับศิริศักดิ์นะครับประตูนิโอ มาเจอกับทีมงานของสองโรสสกุลครับ11นันเซนอนครับ
แล้ว
19ชัยคี77ปองคุณ 14โอเน็ต
ตก ลงเขาอยู่เต้นปุ่นนะ
หมายเลข 7นั่นกรณรินหมายเลข 66 ออมทรัพย์หมายเลข 88 ตุ๊กหมายเลข4น้ำมนต์ฟาตา 11 ฮาเล่ 9ฟุก 59พายุ
แล้วไข่สั่งไข่บอกขึ้นง่ายนี่ <laughs> เดี๋ยวไปอยู่เต้นปุ่นก็ได้ครับ ครับง่าย แน็ก
เอาละครับใครจะได้ครับ9คนนะครับฟุตบอล9คนครับครึ่งละ10นาที10นาทีที่มีถ้วยรางวัลด้วยนะครับเป็นฟุตบอลเหมือนกับฟุตบอลคู่ชิงชนะเลิศนะครับ
ง่ายรอบหนึ่ง ครับ เต้นนี่เลยเต้นนี่เลย
เชียร์บอลให้ส่งเสียงได้อยากได้คนข้างเคียงให้สนใจ
ไข่บอกขึ้นมาง่ายนี่ ไข่บอกขึ้นมาเต้นพี่
โอ้ว่ากันว่า นาทีต่อนาทีใครจะทำได้ แหมว่ากันว่าครับเกมนี้ต้องดูครับประตู
<laughs>
วันนี้อาเซียนโอ้โห
โอเคครับเอามาอยู่เต้นนี่ครับ
แล้วครับประตูนะไม่ว่าจะเป็นนีโอกับอาเซียนนะครับ ทางด้านของครูชัยใจอภิชัยใจวงครับไปไหนเขาจะเดินไปกล้องตลอดครับเดินกล้องตลอดครับ
เดี๋ยวเขาจะดู
แม้แต่กินข้าวที่บ้านก็ถือกล้องตลอดครับ
คลิปหน้านะฮะเจอกันเดี๋ยวผมขอนัดแนะกับเด็กๆกันครับเจอกันคลิปหน้าครับผม
อภิชัยใจวง ดูครับไปทุกที่